สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้กินเข่าค่ำนะครับผมนะสิมารีวิว Ghost PePPer นะครับ Ghost PePPer นะที่เขาว่าเผ็ดที่สุดณตอนนี้ แล้วก็ ติดเทรนด์ที่สุดในตอนนี้นะครับนะ ก็ สั่งมาสั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บสั่งปุ๊บปุ๊บได้ปั๊บปั๊บสั่งปั๊บปั๊บได้ปุ๊บปุ๊บนะครับนี่ได้มาแค่ สองกระปุก แล้ววันนี้เราจะมากินทั้งหมดเลยสองกระปุกนะครับ นะมันก็เขาบอกว่า เผ็ดมากๆเผ็ดอีหลีเผ็ดกระดอกระเดีย เผ็ดหมาตายย้ายบ่มีนะครับ อ่ะเรามาเริ่มแกะกันเลยครับ เอาแบบเรียวๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นแบบ ศัพท์ทางภาษาอังกฤษความเผ็ดก็คือ สกอรี่ อะไรปิดๆนี่แหละจำไม่ได้เลยอ่ะเราก็โยนไปเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ นี่ นี่ครับมาจากมาเลเซีย
สั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บสั่งปุ๊บปุ๊บได้ปั๊บปั๊บสั่งปั๊บปั๊บได้ปุ๊บนะครับ
เราจะมาดูว่าข้างในมันเป็นเส้นเหมือนที่เขาว่าหรือเปล่านะ เอ๊มีส้อมอย่างที่ที่เขารีวิวกันเลยพวกส้อมสีกออกข้างแป๊บปั๊บปั๊บอืมปั๊บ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 อืม แล้วก็เป็นซอสเผ็ดของเขานะครับผม นี่ซอสเผ็ดของเขา แล้วก็ข้างในเป็นเส้นดำอย่างนี้ นี่มาได้ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำกันเลย การต้มน้ำเราก็เป็นแบบเรียวๆนะผม อยากขำตัวเอง ใส่น้ำไปเลยครับกระปุกแรกครับ นี่มันมีเส้นบอกอยู่ข้างในนะครับผม อันนี้เราจะกินกินแบบแห้งกันนะครับอืมเป็นแบบแห้ง เราก็รอครับ เขาบอกว่า three minutes นะครับ สามปีรอสามปี <laughs> แต่ หยอกหยอกครับสามนาทีก็พอแล้วครับ นะ กระปุกที่สองครับเราก็จัดเลย อุ้ย เอา ไม่สวยเลยอะ <laughs> เศร้า เราก็จะพยายามแกะแบบสวยๆแกะแบบสวยๆแกะให้มันสวยที่สุด ใส่น้ำครับ กาดำครับ นี่เราก็รอสามนาทีเหมือนกัน เขาบอกว่าเผ็ดมากๆนะครับอันนี้เผ็ดจริงๆนะ เดี๋ยวให้ คนใช้ไป <laughs> เอามาครับที่เทน้ำออกที่รินน้ำคนใช้ เรียกเธอไปงั้นดีแล้ว เขาพูดว่าเพราะ แต่มันไม่ทำให้ นี่นะก็ นี่สั่งตรงเลยนะครับ inbox โดยตรงจากมาเลเซียเลยนะครับผมสั่งมา นี่คนใช้ไปเอามาให้แล้ว ถ้วยรินน้ำออก นะ สองนาทีแล้วครับผมจะหลับแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้วรออีกแค่เดียวครับ เราจะซัดเลยนะครับว่ามันจะเผ็ดอย่างที่เขารีวิวหรือเปล่า หรือเขาแอบกันนะครับว่ามันเผ็ดมากเผ็ดมากๆอ่ะ <coughs> อีกสักนาทีนึงแล้วกันอ่านะครับ เพื่อให้เส้นมันนิ่มนะครับนิ่มหรือจะเปื่อยไม่รู้นะเดี๋ยวเปิดขอเปิดดูก่อนนะครับ ขอเปิดดูก่อน หรือเส้นมันจะจะแข็งๆผมก็ ไม่เคยกินครับเห็นเขาว่ามันเผ็ดมากๆนะครับก็เลยลองสั่งจากมาเลมาโดยตรงเลยนะครับผม โอ้ได้ได้ได้อยู่ครับนี่เดี๋ยวเราจะรินน้ำเลย แกะเลย นี่ครับมันก็จะเป็นเส้นดำๆนี้นะครับ นี่อุ้ย เฮ้ยมีเส้นผม เฮ้ยเอาออก มีเส้นผมเสิร์ฟไม่ได้ นะครับต้องทำใหม่ นี่คำพูดของคุณนะครับถ้าเกิดเกิด รายการ มาสเตอร์เชฟนะครับมีเส้นผมคนจะกินได้ไงเสิร์ฟให้ลูกค้ากินได้ไง อ่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะลองชิมซอสสดๆก่อนนะครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ครับท่านผู้ชม
เนาะถ้าสปอนเซอร์เข้าก็ดีนะไอ้ ฝาแดงๆน้ำข้างในสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ผมชอบกินมากเลยนะถ้าสปอนเซอร์เข้าเป็นสปอนเซอร์ให้ผมก็จะดีมากเลยนะครับ ไอ้ฉลากสีแดงๆอะน้ำสีน้ำตาลน้ำตาลอะ ที่เป็นเป็นคู่แข่งกับไอ้ฝาสีน้ำเงินอะ <laughs> ถ้าเข้าผมก็จะดีมากขอบคุณมากเลยนะครับผม <laughs> เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัวใหญ่ๆไว้เลยผมบอกเลย
พอได้ครับเดี๋ยวเราก็คนก่อน คนก่อน มันก็จะได้อยู่นะ รสชาติอร่อยนะครับผม ซอสเขา รสชาติอร่อยดี เหงื่อเริ่มออกครับ แตกเม็ดแล้ว เหงื่อเริ่มออกหัว เริ่มแตกเม็ดแล้ว นี่ถ้าคนมันก็จะเป็นอย่างนี้ สี อื้อหือ ดูควัน เห็นควันไหมครับท่านผู้ชม อืม คนสองอันเลย จะได้กินพร้อมๆกัน มา มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ออกมา นี่ดูร้อน ดูซ่อม ซ้อนมาสั่นซ่อม ดูซ่อมนะครับ เริ่มเลยครับผม คำแรกครับ ลองชิมดูก่อน ปกติผมจะกินสักสามกระป๋องครับ นะ กะว่าสามกระป๋อง มีแค่สอง ชิวไป นี่ครับ อืม มันก็จะมีผสมเยอะนะครับ ที่ชิมดูก็เหมือน มีพริก Ghost Pepper ครับ Ghost Pepper พริกเผ็ดนะครับผม แล้วก็จะมีหน้า น่าจะมีเครื่องเทศร้อนๆนะเนาะ นะครับ เครื่องเทศที่ทำให้เผ็ดร้อนอ่ะ นะ ถ้าเกิดมีเวลาผมก็จะขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ นะครับ นี่ว่าพริก Ghost Pepper เป็นไง ขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ อ่ะ เป็นไง อย่าน้ำลายแตกนะ นะ ดูผมกินอ่ะ ผมกินนะ อย่าลืมนะครับ รายการกินเข่าค่ำนะครับผม นะ กินเข่าค่ำ เราจะมารีวิว กินอาหารบ้าง นะครับ ทำกับข้าวกินบ้างนะครับ ตาม ชื่อรายการนะ กินเข่าค่ำนะ ถ้าบ่ค่ำก็แลง <laughs> นะ ตาม สถานการณ์นะครับผม แต่รายการกินเข่าค่ำนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม นะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะ สำหรับคนที่ดูตอนดึกๆนะครับ เห็นผมซดมาม่าแล้ว มาม่านะ อย่าเข้าใจผิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นซดมันต้องบาดใจเหลือเกิน มันก็ได้อยู่นะครับ สำหรับ ผมไม่รู้นะว่ามันจะแท้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันก็เผ็ดนะ มันมาไกลครับ ความเผ็ดมันอาจจะตกหล่นตามเครื่องบินมาก็ได้นะครับ มาถึงผมว่ามันไม่เผ็ดครับ เสียงดูดนะครับ เหงื่อเริ่มออกครับ ดูหน้าเริ่มมันแล้ว ได้อยู่นะครับ ห้องแอร์นะครับเนี่ย ห้องแอร์กินอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ น้ำน้ำเริ่มแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยไอ้ฝาสีแดงๆนะครับ สปอนเซอร์ให้หน่อยนะครับ สดเนี่ยเผื่อได้สปอนเซอร์ครับ นี่ครับ เกลี้ยงจริง เดี๋ยวซ่อมให้ดูด้วยเป็นไง ได้อยู่นะครับ ดูเหงื่อครับ ของจริงนะครับผม เผ็ดจริงๆ บอกเลย แต่ว่าก็ พอกินได้ครับ เด็กไม่ควรลองครับ นะ เพราะมันเผ็ดจริงๆ ผู้ใหญ่บางคนยังกินเผ็ดไม่ได้นะครับ แสบท้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ นะ คำเตือนนะครับ แต่ผมเป็นคนกินเผ็ดพอได้ครับ นะ เหงื่อไหลดู ดู ดูเม็ดเหงื่อ ดู อืม ของจริงครับ เขาเรียกว่าของจริง อืม เริ่มแล้วครับ เริ่มแสบท้อง แต่เพื่อท่านผู้ชมครับ ผมจะกินอีกนะครับ เพื่อท่านผู้ชมเลยนะครับ ดูเหงื่อ อื้อหือ ของจริงครับ เขาเผ็ดจริงๆครับ ถือว่าเผ็ดอยู่นะครับ พอประมาณเลยนะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ตอนนี้ ของกินนะครับ ใครอยากให้ไปรีวิวที่ไหน บอกมาได้เลยนะครับผม นะ ดูครับ โอ้โห แดงแบบ สุดๆนะครับ เยี่ยม เยี่ยมก่อน อืม ของจริงนะครับผมบอกเลย ดู ตาเริ่มแดงเหงื่อไหล อื้อหือ ดูครับ คนเหงื่อออกง่ายครับ ยิ่งเจอของเผ็ดไปเรียบร้อย ดูคำใหญ่ๆกันเลยครับ มันก็จะเผ็ดๆร้อนๆนะครับ เครื่องเทศของเขานะ พริกด้วยนะครับ เครื่องเทศด้วยอะไรด้วยนะ นี่ครับ คำสุดท้ายแล้วครับ หกอีกครับ นี่ครับ หมดแล้วนะครับ สองถ้วยครับ ถือว่า เต็มสิบนะครับผม เอาไปเลยสิบครับ ถ้วยแรกไม่เป็นไร ถ้วยต่อไป อื้อหือ หลู่เหลือง บอกเลย นี่ครับ สองถ้วยหมดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับผม ช่องแอบแซบ Channel นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ